การบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาที สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันอีกครั้งในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ ในชั่วโมงที่แล้วเราเตรียมความพร้อมกันเกี่ยวกับการบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาทีในช่วง ห้า นาทีกันไปแล้วนะคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนหลายๆคนต้องบอกเวลากันได้เก่งแล้วแน่ๆเลยค่ะ วันนี้นักเรียนมาช่วยคุณครูหน่อยค่ะว่า จากรูปนาฬิการูปนี้ เราจะบอกเวลาในเวลากลางวันได้ว่าอย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ ถ้าเป็นเวลากลางวัน เราจะบอกว่าเป็นเวลา หกนาฬิกาสิบห้านาที กลางคืนบอกเวลาเป็น สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ ต่อไปนะคะ รูปนี้เข็มสั้นชี้ระหว่างเลขหนึ่งกับเลขสอง และเข็มยาวชี้ที่เลขสิบเอ็ด ในเวลากลางวัน เราจะบอกเวลาได้ว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ในช่วงกลางวัน เราจะบอกเวลาเป็น สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาที และช่วงกลางคืนจะบอกเวลาเป็น หนึ่งนาฬิกาห้าสิบห้านาทีค่ะ แล้วนาฬิการูปนี้บอกเวลาอะไรคะนักเรียน นาฬิการูปนี้ในเวลากลางวันจะแสดงเวลาเป็น เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที โดยที่เข็มสั้นชี้อยู่ตรงไหนคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ เข็มสั้นจะอยู่ระหว่างเลขเจ็ดกับเลขแปดค่ะ ซึ่งเข็มสั้นนั้นยังเดินไม่ถึงเลขแปดนะคะ จึงยังแสดงเวลาเป็น เจ็ดนาฬิกาค่ะ แล้วเข็มยาวชี้ที่ตรงไหนคะ เข็มยาวชี้เลยเลขหกไปหนึ่งช่องเล็ก ซึ่งหนึ่งช่องเล็กนั้นเราจะนับเป็นทีละหนึ่งนาทีนะคะ โดยที่เข็มยาวจะบอกเวลาเป็นนาที เราจะนับทีละห้านาที โดยเริ่มจากตัวเลขหนึ่งไปนะคะ จะได้เป็น ห้านาที สิบนาที สิบห้านาที ยี่สิบนาที ยี่สิบห้านาที สามสิบนาที จากนั้นเราจะนับต่อทีละหนึ่งนาทีอีกหนึ่งครั้งเป็น สามสิบเอ็ด นาทีค่ะ ดังนั้นนาฬิการูปนี้แสดงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีในเวลากลางวัน และในเวลากลางคืนจะแสดงเวลาเป็น สิบเก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีค่ะ นาฬิการูปนี้แสดงเวลาอะไรคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ รูปนี้ในเวลากลางวันจะแสดงเวลาเป็น สิบห้านาฬิกาสี่สิบสี่นาที ซึ่งจากรูปนะคะ เข็มสั้นนั้นชี้ระหว่างเลขสามกับเลขสี่ แต่เข็มสั้นนั้นยังเดินไม่ถึงเลขสี่นะคะ จึงยังแสดงเวลาเป็น สิบห้านาฬิกาค่ะ และเข็มยาวชี้ที่ตรงไหนคะ ใช่ค่ะ เข็มยาวชี้เลยเลขแปดไปสี่ช่องเล็ก เราจะเริ่มนับนาทีทีละห้า เริ่มจากตัวเลขหนึ่ง จะได้เป็น ห้านาที สิบนาที สิบห้านาที ยี่สิบนาที ยี่สิบห้านาที สามสิบนาที สามสิบห้านาที สี่สิบนาที และจากนั้นเราจะนับต่อไปทีละหนึ่งนาทีอีกสี่ช่องเล็ก เป็น สี่สิบเอ็ดนาที สี่สิบสองนาที สี่สิบสามนาที และ สี่สิบสี่นาทีค่ะ ดังนั้นนาฬิการูปนี้แสดงเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีในเวลากลางวันนะคะ และถ้าเป็นเวลากลางคืนจะแสดงเวลาเป็น สามนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ หน้าที่ หกสิบเจ็ด และ หกสิบแปด นะคะ หน้าที่ หกสิบแปด นั้น เขาให้นักเรียนวาดเข็มยาวและเข็มสั้นตามเวลาที่เขากำหนดให้ นักเรียนคะ ในการวาดเข็มนาฬิกานั้น ให้นักเรียนเริ่มวาดที่เข็มยาวก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อเข็มยาวเดินเลยเลขหกไปแล้ว เข็มสั้นจะต้องชี้อยู่ระหว่างตัวเลข จะไม่ชี้ตรงกับตัวเลขนั้นๆเลยนะคะ เพราะว่าในขณะที่เข็มยาวเดิน เข็มสั้นก็จะเดินไปด้วยค่ะ ในชั่วโมงนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ